มาแล้ว มาแล้วเอาเขาอัดมาแล้วเขาอัดมาแล้วรอดไม่ได้รอดไม่รอดเอารอดไม่รอดรอดไม่รอดเอารอดไม่รอดครับรอดไม่รอดเอารอดไม่รอดครับรอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอด รอดไม่รอดครับโอ้ รอดไม่รอดครับดันขึ้นมาครับดันขึ้นมารอดไม่รอดครับเอาเอาเอาฮึดฮึดฮึดเอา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 เอาฮึดเอาเอามาแล้วครับระดับภูมิเองครับผ่านมาแล้วแค่นี้เก็บเก็บครับไปแล้วครับโอ้ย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  มาแล้วครับเขามากับความแรงปีนขึ้นมาแล้วยังไงไปยังไงไปยังไงไปยังไงครับไปยังไงออกไปยังไงครับไปยังไงออกไปจนสุดไปจนสุดไปจนสุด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 แล้วโอ้โห